ว่าจะไถหัวจ้า เฮ้ย คือแบบเอาตรงๆตื่นเต้นมากกับการตัดผมครั้งนี้
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink
คนก็คือตอนนี้ถึงแล้วนะคะ อยู่ที่หน้าร้านแต่ว่านัดช่างไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไปนั่งรอในร้านแล้วกันเนาะ เฮ้ย คือแบบเอาตรงๆตื่นเต้นมากกับการตัดผมครั้งนี้ เป็นครั้งครั้งแรกที่แบบ คิดว่าจะไถหัวจ้า คือมันเป็นยังไงฮัลโหลไม่เก็ตเลย เออ คือตอนแรกอะดู ดูแบบว่าดูดาราเซลงเซเลบอะไรอย่างเงี้ย คือเยอะ แล้วก็แบบดาราเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมันต้องตามอะไรอย่างงี้ ทุกคนค่ะก็คือเราเลือกทรงนี้นะคะ อ่า ทรงนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะว่ามันเป็นการแบบตัดขึ้นไปอย่างเงี้ยเลย เออ ครั้งแรกในการที่แบบสั้นมากๆ ฉันตื่นเต้นมากเลย ก่อนตัดนะคะ เราก็มาเริ่มที่สระผมค่ะ คือจริงๆมันสบายหัวมากทุกคน แต่ว่าฉันอยากจะหลับ ฉันก็คุยกับช่างไป ช่างก็ชวนคุยไปกรุบๆอะไรอย่างงี้กำลังจะขึ้นเขียงแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือตัดผมสระผมเสร็จแล้ว จะออกมาเป็นยังไงอ่ะ ฉันลุ้นมากเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ไปไม่สุด สบายหัวมากที่แบบว่า คนละคนเลยค่ะ
เอ๊ะใครคนตอนมานั้น พี่คนนั้นไปไหน
พี่เลยเหรอ คือตัดกับพี่โอนะคะ ก็คือแบบลดอายุไปประมาณห้าปีค่ะทุกคน
เหลือประมาณสิบสามตอนนี้
ดูสิทุกคนแบวกรุบว่า
ฮัลโหล
ยิ่งเซ็ตผมแล้วคือแบบดูดีมาก ทุกคนเอาตรงๆ มันแบบ คือยิ่งตัดจะบอกนะว่าถ้าเกิดใครที่คิดจะตัดผมสั้นแล้วกลัวแบบหน้าอ้วนอะไรเงี้ย คือไม่จริงค่ะ ตัดผมสั้นแล้วแบบบางทีดูหน้าเรียวขึ้นกว่าเดิมนะ เอาตรงๆ มันเป็นมิติของหน้า ดูสิ นี่คือแบบกำลังจะเซต จ้า ทุกคนค่ะ นี่คือหลังจากที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้จ้า บอกได้เลยว่าคือแบบ จริงๆก็มันมันเหมือนแบบผู้หญิงมัดผมทั่วไปอะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือพี่โอเซตให้นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คือแล้วแต่ว่าเราจะเซตแบบไหนเนาะ ก็คือเลือกตัดทรงนี้นะคะ ใครนะคะที่อยากจะตัดผมสั้นนะคะ คือจริงๆอันนี้แนะนำจากใจว่าให้ดูร้านดีๆ แล้วก็ให้เลือกช่างดีๆนะคะ ที่จะแบบได้ทรงที่ออกมาถูกใจทุกคนอะไรเงี้ย บางทีแบบเฮ้ย เออ มันก็ต้องดูนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้ก็คือแบบแฮปปี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ใครที่อยากจะจองคิวนะคะ เดี๋ยวให้คอนแทคไว้นะคะ ที่ ไอ จี นี้เลยค่ะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ใครถ้าถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย